วิธีคุมอาหารที่ชาวเบาหวานต้องรู้มีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะญาดาดูแลเบาหวานค่ะ ก็วันนี้ค่ะญาดาค่ะ มีวิธีการคุมอาหารนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานต้องรู้มาฝากกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวตามญาดามาดูกันเลยค่ะหนึ่งเลยค่ะก็คือเดินย่อยค่ะ หลังมื้ออาหารในแต่ละมื้อนะคะ ประมาณ 15 นาทีแค่นั้นนะคะ แค่นี้ค่ะ น้ำตาลของคุณนะคะก็ลดลงได้นะคะ 2ค่ะ ออกกำลังกายแบบเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยคะหรือว่าเวทเทรนนิ่งนะคะ3ค่ะก็คือการควบคุมอาหารนะคะ โดยการลดการกินแป้งหรือว่าน้ำตาลลงในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มในการกินพวกผักใบเขียวหรือว่าไฟเบอร์หรือว่าโปรตีนแทนนะคะ และนี่ก็คือวิธีการคุมน้ำตาลนะคะ ง่ายๆสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ที่ต้องการคุมน้ำตาลได้ด้วยตัวเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่ว่าด้วยส่วนตัวแล้วค่ะญาดาเองค่ะ ดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ด้วยสมุนไพรนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะกูแคร์ค่ะ ตัวกูแคร์ตัวนี้ค่ะ จะช่วยโดยตรงในการลดเบาหวานความดันไขมัน อาการมือเท้าชาตาพร่ามัวปัสสาวะบ่อยนะคะ อาการนอนไม่หลับค่ะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ ตั้งครรภ์สามารถทานได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่วันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะ แค่นี้ค่ะ เบาหวานความดันไขมันของคุณนะคะ ลดลงแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับใครค่ะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักหาญาดาค่ะ ได้ตามรายละเอียดข้างบนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากไปด้วยค่ะกูแคร์จ้า